เครื่องดื่มมหัศจรรย์น้ำหนักลดชั่วข้ามคืนเพียง1แก้วก่อนนอนค่ะ หุ่นดีหุ่นเพรียวเป็นความฝันของหนุ่มๆสาวๆ เพราะใครๆก็อยากมีหุ่นที่ดีกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ และการที่ทำน้ำหนักลดเป็นสิ่งที่ดีต่อใจผู้หญิงเป็นอย่างมากค่ะ เพราะผู้หญิงเราน้ำหนักขึ้นหน่อยไม่ได้ต้องลด และต้องการลดแบบเร่งด่วนซะด้วย เรื่องความสวยความงาม อะไรก็ต้องให้ทันใจเราใช่ไหมคะวันนี้ไข่เจียวมีสูตรลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนมาฝากคุณสาวๆกัน ด้วยวิธีที่ปลอดภัยและธรรมชาติมากที่สุดค่ะ เพียงดื่ม1แก้วก่อนนอน น้ำหนักก็ลดลงทันที1กิโล แม่ดีอะไรขนาดนั้นไปดูกันเลยค่ะ สูตรเครื่องดื่มมหัศจรรย์ช่วยลดได้1กิโลขณะนอนหลับ ต้องสูตรนี้เลยจ้า ส่วนผสม มะนาวออร์แกนิกครึ่งลูก น้ำผึ้งออร์แกนิก2ช้อนโต๊ะ อบเชยออร์แกนิก1ช้อนโต๊ะ น้ำ 250 มิลลิลิตร วิธีทำ 1. ต้มน้ำจนเดือด 2. ใส่อบเชย น้ำผึ้ง และน้ำมะนาวลงในชามผสม 3. ใส่น้ำร้อนลงไปในชามผสม 4. คนให้เข้ากัน 5. นำไปแช่ในตู้เย็น เท่านี้ก็ได้เครื่องดื่มอัศจรรย์ของเราแล้วนะคะ สามารถแช่ตู้เย็นไว้และดื่มทุกคืนก่อนนอน จะเห็นผลได้เลยว่าตัวเบาและน้ำหนักลดลงอย่างแน่นอน และหลายคนก็คงสงสัยว่ามันลดลงได้ยังไง ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะส่วนผสมเหล่านี้แหละค่ะ แต่ละตัวมีสรรพคุณในตัวของมัน พอเอามาผสมเข้ากันก็ได้ยาที่ดีแบบนี้แหละค่ะ 1. มะนาว ในมะนาวนั้นจะประกอบไปด้วยกรดซีริก ซึ่งกรดซีริกจะช่วยกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ ทำให้เกิดการเพิ่มเมตาบอลิซึม และเร่งการเผาผลาญไขมัน นอกจากนี้กรดซีริกยังช่วยสร้างพลังงาน จึงเป็นสารที่สำคัญและจำเป็นในการคลายความเหนื่อยล้าค่ะ 2. อบเชย อบเชยมีสรรพคุณในการทำให้เซลล์ไขมันเล็กลง และเป็นของกินที่เหมาะที่สุดในการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ซึ่งสรรพคุณที่สำคัญของอบเชยในเครื่องดื่มนี้ จะทำให้เซลล์ไขมันเล็กลง และช่วยในการ diet ค่ะ 3. น้ำผึ้ง แค่กินน้ำผึ้งก่อนนอน ก็จะทำให้นอนหลับสนิท และเร่งการหลั่งโกรทฮอร์โมน ซึ่งจะนำไปสู่การเผาผลาญไขมัน และถ้าใช้น้ำผึ้งเร่งการหลั่งโกรทฮอร์โมน จะช่วยเผาผลาญไขมันขณะหลับค่ะ ตอนนี้ใครที่ต้องการลดน้ำหนัก และกำลังมองหายา บอกเลยไม่ต้องพึ่งยา ทำทานเองเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งนั้นปลอดภัยอีกด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้การลดน้ำหนักให้ได้ผลขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การควบคุมอาหารรวมถึงการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เชื่อได้ว่าอีกไม่นาน คุณก็จะมีหุ่นสวยสมใจแล้วค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ